โอ้คือบ่ละบาดนี่ โอ้ยเอาพี่น้องเอา นี่ครับจัดการครับอสรพิษ เอ้ยโอ้ยอย่ามาใกล้ผม โอ้ย โอ้
ติดตัว
เอาโดนเพื่อนลูก ผู้ชายหน่อยเก็บบักหอยครับ ระวังปลาเข็งเนี่ยแหละนั่งปลาเข็งตั้มมือเลย เออบอสเคี่ยวออก
บอสเชี่ยให้ผู้สาว
มาครับพี่น้องในเวลา ลองรสชาติแล้ว อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนครับวันนี้อยู่กับอ้ามเกษตรเมืองศรี Channel เหมือนเดิมครับพี่น้อง วันนี้มา สูบปลาครับอยู่ที่ขุขันธ์ นะครับ สระบ่ได้สูบ นะครับหลาย ปีแล้วนะครับ เอาจะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสูบปลาบ่ดิ โอ้น้ำกำลังบกน้ำบกแล้วน้ำบกแล้ว โอ้มีป้าบ่น้อยเนาะ ต้องให้ลุยน้ำเพิ่นอยู่บ่
จับยามรวมโน่ คนไทยไป ตั้งไว้ต้องรอบ
ไปไหนอะ
มนลา
ใส่
อะไรหก
ไปไหนก็ใส่
ใส่ใน
เออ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 
อ่ะมุดลังด้วยตัวครับ
เจ็บจริง ผมได้ทุกคู่ระเว้ย บ่ได้ตั้งเลย
ไงพี่น้องกำลังหาอยู่
เปิดน้ำก่อนไหม
มันหมุนมันหมุนอยู่ในหินดิน ฮึ
เฮ้ย
อ่าคือตัวใหญ่
จบก่อน จับไปที่นี่ เราได้ทำงี้เนี่ยค่อยๆโกนไปเรื่อย
บัดไอ้บัดบายเยอะวันลูก
จับนี่จับนี่
เครื่องสูบระบดบายนี้
ไอ้เผาเลย
จะรับยาหน้าเนาะ
ฮะ
แล้วตัวนึงอยู่ในน้ำ
อืมเดี๋ยวไล่ไปมันไล่ไปนู่น
ทำไอ้หมกแค่เผามาวีเผาไอ้เกียร์เลยนี่ไปตามมันคือจับจ้ะ อยู่แล้วนะ จับไรโว้ จับได้
นี่นะครับ โอ้
ยกขึ้นยกขึ้น กัดมึงเกมเนี่ยอะไร กัดหมดเลย
จับแล้วจับ
จับเด็ด
โอ้บอลจับปลาเป็นตัวนี้
ใส่ถุงมา
จับปลาเป็นเลยบอส
เสียเพิ่ม
จับซอยเพิ่นบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่า ถือกล้องน้ำ เดี๋ยวกล้องเปียก
ใส่ถุงมานั่นจังมัน
มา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 เกตต้องที
อ่าเดี๋ยวตีว่างกล้อง
โอ้ บ่ได้ วางกล้องบ่ได้เอ้ยกล้องเปียกเอ้ยนี่
บางกล่องก็ได้แล้ว ถ่ายทำไปถ่ายทำไป
โอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง อุ้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
จับไอ้เตาไอ้บ้าเลยนะ
ใส่จ้องให้ไหม
เออ โดนหรือเปล่าครับอาจารย์บ่ได้สูบนี่
โอ้ยจับสี กับปีนึงเหรอละ
โอ้สูบปีต่อปีเลยป่ะ
ปีก่อนมีคนมาไปกินแล้ว
โอ้เต็มเต็มตะกร้าเลยครับ
ใครใครคนล้าง ฮะเยอะต้อง
ยกขึ้นมาตาล้างข้างบนนะ
โอ้ทีมงานหลายครับมัน ทีมงานคุณภาพแห้ง
ไปแล้วเลย
อ้าวผมสิไลจับปลาซิวแล้ว
បើចេះស៊ីណាយកអាលុយតែចេះស៊ី
นี่
วิ่ง
นี่อยู่ซึ่งหมดดุกใครตรงว่านะ
ขอปลาไหลยังครับไป
ยังเลยครับ
ยังบอลเห็นเอียนเลย
ยัง นี่ยัง
มวยเอียนนอนไม่กับน้ำรอบเลย
เฮียน
ดูไปมัน
ยันนั่นตอนเราจะเลิกน้องเลิก
วัดเออไปได้น้องวันเลย
đó đó anh tới lên cho anh บุญประมาณเลยมาดิ
โอ้ทีมงานถึงคุณภาพยังครับ กวาดเป็นกวาดเลย
อาตอนคืออาตามผู้ทายตัวไตจับบัตร งานว่าอยากจุกตรงออกเลย
เออไปเลยครับ
เออ
เอาผ่านมาเดิน เอาตึ๊บมาตึ๊บ เองต้องไปไหน เอาสกรามด้วยเอาตามสกรามมากลางหลัง
บอสบอสตะกร้าบอส เก็บตัวหน่อยครับเก็บตัวหน่อยบอส เดี๋ยวติดเหลืองบอส
จับ จับจับจับ
บอสเนี่ยไล่เก็บไม้เลย
โอ้ผมผมจับทีละสองมือเลยพี่น้อง
ปลาสองมือ
จับปลาสองมือเลยว่างั้นนี่ขวบปุ๊บเลย โอ้ไม่ใช่ปลาขอเนาะผมว่าเห็นปลาดุกอยู่
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกะโหลกกะโหลกปลาลูกเยอะอยู่ครับ
โอ้ปลาดุกอยู่ในหัวกะโหลก
ตัวยังอยู่ขุดวัดแล้วครับ
แน่ครับตัวไงต้องหน่อย
บ่ได้ซอยยังเพิ่นเลยพี่น้องมันยางเบิ่งนะเพิ่นซื่อๆนี่ เอาเดี๋ยวผมซอยเดี๋ยวผมซอยถือถือตะกร้าให้ก็พอ
กวาดมาแล้ว
ถ้าจะเจอจบจับ
กวาดกวาดเลยพี่
ไม่ไงใจเย็นใจเย็น
บอส
เดี๋ยวจะถ่ายรูป
ยาออก
เดี๋ยวมึงเหยียบลาดุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง ปลาก็จมตีนมึงหมดแล้วบอส
ไม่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 ขามึง
โอ้ปลาเข็งตัวนี้ใหญ่แฮง
โอ้ปลาเค็งเร็วเร็วเร็ว
โอ้ปลาเข็งตัวนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง
เก็บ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 
ลงน้อง
อีแล้วแบบนี้เออ
ทำอะไร
อันนี้คือ
เอ้า
เอาเด้อ โอ้โหว่าอ้ามสีลมตอนไหนเด้อพี่น้องตอนนี้
บอสบอสผมไปแล้วดูบอส
ไปเนี่ย
ถ่ายไปถ่ายไปจะเดินดี
แม่ว่าถ้าแกรุดรอดแกไปจูนะ
ให้บอสมันจับเอา
โอ้โหเต็มตะกร้าเลย
เหมาะจะรัดหัว
ไปเดินมาเยอะอยู่ฝั่งนี้
ตอนแรกอยู่ฝั่ง
ไงได้
ปกติครับนักรบต้องมีบาดแผล บาดป้า บาดแผลยันปลาดุกดิว่ามันไหนเลย ไอ้บาดแผลยันปลาเค็งไหนไอ้เขา
ก็เก่งแล้ว
โอ้โอ้ปวดปวดปลาดุกปลาดุกแต่ปลาเค็งว่าไหน
อืม มันมีอะไรขยับ
เกษตรมาเล่าจับต่อเกษตร
โอ้ยเนาะ เอาหมวกติดกล้องมาอยู่หลงหลงเอาออกจากรถ
รูปนั้นแล้วเนาะ นั่นนอนดิ
ต่อเลยความเราเลือดเย็บความเราเลือดเย็บ
อื
รวมรวมครับ
มาไปตัวต้องจับเอาเนี่ย
ปลาไหลปลาไหล
เอียนเอียนเอียน
เอียนเอียน
โอ้วันนี้โต๊ะสำแขน ปล่อยคือเสื้อมาสาดใช่ครับ
เพราะที่เอาไปปล่อย หน้าปุ่น
โอ้ โอ้จับเอียนนี่บ่ง่ายเด้อ บ่จับสองมือจับบ่ได้
รัก
ไปไปอยู่หมองไหมไปทางพุ่นไปทางพุ่น
เคลียร์แล้ว ของมันก็ไป
โอ้บอกหอยกับอะไร
โอ้ ไอ้หล่ะจับเราบอกกิน
อ้าวอยู่ปืนเลขา เสื่อมแต่แขนหน้าวะคือ
นั่นไหน
ก็ได้ โจกอยู่
เราปลาดุกอยู่ข้างหน้า
มาดูโยคุณเริ่มหอดแล้วเริ่มหอดแล้ว
ปลาดุกมันหมดพญานาคอยู่โอ้
พุ่น บอสใจเย็นบอส
เฮ้ยเองไปพร้อมเขาเลย เองมึงไปก่อนเขา
บอสอยู่กองหน้าใช่ไหมบอส
ไปพร้อมกันเลยไอ้ครับ
คุบบอสคุบเออ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
อันนี้ต้องหูก่อนแล้ว มีหน่อยนี่
คุบคุบโดดคุบเลย
โดดคุบเลยเอาโดด
โดดโดดโอ้ยไปจนไหน บ่โดดคุบเลยถอดเสื้อออก
อามเหยียบจมแล้วบ่
อุ้ยอ้าว
อ๋อ อืม อืม ไปช้าครับ
นี่นะครับพาไปหนองเมืองบรรยากาศโอ้ บ่ได้ลงสาหลายปีเหรอ
โอ้ยเดินเบาๆหน่อย อะไรของมึงเนี่ยฮะ นี่ เดินยังไงวะเดินเป๋ข้างเนี่ย
สันพี่สันพี่สันพี่สัน ไปอีกแล้วโอ้สั่งสรรมือบ่ไหวเลย
จับ โอ้ โอ้ยโอ้ เอาดิเอาดิเนี่ย โอ้ยบอสเดินยังไงวะเนี่ย
มาเดินตามหลังเขา มันมันเหยียบปลามันนี่
จับไป จับให้ได้เอา เอา ขยับจอยเดี๋ยวอาร์มเด้อ
ต้องถามผู้คนสูบน้ำ
ขยับให้ ขยับขยับขยับเดี๋ยวให้ไกลมั่งนี่นะ
เออเก็บคลิปไปฝากพี่น้องครับ
เฮ้ยว่าอะไรนะ โอ้ย
ใส่
ตามยาวให้
เอาไปอ่ะ ไปไปไปหน้าบอสโอ้ย เหยียบปลาหมดแล้ว กล้องหนาวันอื่น <laughs> อาจารย์เรามีตอนหน้านะ ตอนหน้าเหยียบปลาจม หลายด้วย
ลุงครับ
มึงไม่เคยมาไหนเล่าจะโยน
โอ้
อะไรของมึง
จับมาหน่อยดิพี่
ครับครับ
ดูดิ จากจากที่ว่าผมไม่เปื้อน โอ้โหนี่นะ โยนเลย
เออนักรบต้องมีบาดแผล เป็นเรื่องปกติครับ
โอ้บันไดดอกมันสาดสมใจนี่แหละ กุ้งลายอยู่ได้อ่ะ อ่ะ
อันไหน
กุ้งลายอยู่ด้วย เทใส่อันนี้นี่ ใส่อันแบบ
เอาเบิ่งตั้งฝุ่นกันครับ
เวลาจับบอสใส่ในนี้เลยไม่ต้องโยน ใส่ โอ้ยมือกัน เอา บอสเลย หรือในข้าง หาปลาดิ เป็นหาปลาดิ นี่ปีตัวเห็นเด้อเราคงมี
โอ้โหตัวนี้ใหญ่แห้ง
เลือกเลือกแล้ว จับตัวจับตัวเลยสู้เลย
ครับ
หืม
ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย
เลือกไงดิ้
โอ
ตรงนี้ ติดตัวพอ
เอาล้นเพื่อนลุง โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ขอปลาดุกหน่อย
เอาก็จับปลาสองมือ
โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ <laughs> พองู โอ้โหนอนถาเลยครับ
นอนสบายใจเลย ว่าจะจับปลาแล้ว
นอนแลบลิ้นสบายใจเพิ่นคัก เห็นนะครับเจอเจ้าที่ครับพี่น้อง โอ้ล่อชกเลยนั่น
แล้วคือจับแล้วแล้ว จับว่า ไอ้จับง่ายจะไข่พวกไข่พวกจับปลาเรา ตัวใหญ่ดิ โอ้ไปดูข้างบนเลย นอนสบายใจเลยนะ
เออ มันมาเห็นยังวะมันจอบอยู่เด้อนี่ มาเห็นยังกันวะ
ว่าจะเอาไม้ออก
เอาเด้อบ่อยู่ไกลเด้อครับบัดนี้ <laughs> ไปแล้ว
อาม
เฮ้
จับออกแม่
จะบอกแล้วบ่
เออ
โอ้ย ล่อของบอกว่าค่าหอยมากครั้งบ่นี่
เออ
นี่นะครับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ โอ้
อาม
มันสิโดดลงน้ำดิล่ะ นี่ครับจัดการครับอสรพิษ เอ้ยโอ้ยอยามาใกล้ผม
โอ้ผมเอาถึง ดันนี่
โอ้ย
เร็วดันนี่ เฮ้ย เฮ้ยยั่วยั่วลองยั่ว
โอ้ยต่อยเลย เอ้ย
ไอ้ซอนพิษ
โอ้ของของคนดีครับเพื่อนประหยัด โอ้ปลาเข็ง
นี่ขนาดน้ำมาซาได้
อืม
น้ำมาไว คือทุกปีนะโอ้ย
หลายกูนี่
สองสามหลัง
โอ้ สูบจากชั่วโมงครับสะ
นี่ ออกมาสูบตั้งแต่ประมาณหกโมง
แต่หกโมงพุ่น
อืมหกโมงเช้านะ
อืม
เต็มบ่เร่งรีบ คันทรงตะเกมต้องเร่งรีบ
โอ้
คันทรงตะเกมบ่ได้เอาองค์นี่เริ่มอัดกันแล้วได้
โอ้เต็มโอ่งอาญาเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้เต็มแล้วอุ้ย บัวนิดไปเอาโอ่งมาให้จากอันหนึ่งไป โอ่งที่บ้านนั่นแหละ ปาล์มเริ่มอัดกันแล้วเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันไปเอาโอ่งมาอีกอันนึง อัดแล้ว อัดกันหลายบ่ได้เลยตายเลย
มันมันใต้เนาะ
อืม ทำจับไว้มันคงให้นะ
โอ้ปลาเข็งเต็มเลย เคียงหลายแห่ง เอาไปย่างคือแสบนะพี่น้อง จำกับแจวอืมหอนหอน
หอย
อืมผู้สาวน้อยเก็บหอยครับ
ว้าวเจอหอยยักษ์ด้วย
ระวังปลาเข็งเนี่ยนะนางปลาเข็งตั้มมือเลย เออบอสเคี่ยวออก
บอสเชี่ยให้ผู้สาวเลย
เอา จับอีฝัน โอ้ย
อืม
โอ้ปลาเข็งหลายครับ
ได้ตัวใหญ่พร้อม
อืม อย่าดิ้นมาก
ปลาเข็ง
อย่าตีมันติล่ะ
มันก็นอกใต้ห้างล่ะ
โอ้ย
นอกนอก
เออใส่ถังข้างบนนี่
โอ้
Ini yang itu mikro.
ลนลน
อ่ะนะครับหลังจากที่ สูบปลาแล้วแล้ว <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปรุงอาหาร นี่พี่น้อง อย่างปลาเข็งครับ
เขาจะกินตัวใหญ่แล้วมั่ง
มาครับพี่น้องในเวลา ลองรสชาติแล้ว แซ่บปะ
เครื่องปรุงอาจจะบ่ค่อยครบ
ครับแต่ก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
ปลาสดๆครับพี่น้องอืมออกจากบ่อย่างเลย
สดๆร้อนๆจากบ่อนะฮะ
ต่วยต่วย
มาเด้อพี่น้องทางบึงกาฬ
<laughs>
คุณสองทางบึงกาฬ คุณ ละพินทางชลบุรี
นะครับ
คุณพิรพาส แอร์มันซื้ออย่างปะ
ไอ้ ยังวะ มันซื้อ
เอิ้นคุณแอร์ก็พอแล้ว นะครับ เอาฝากถึง คน
สิทธิ์รักสิทธิ์รักทั้งหลาย
อืมศิษย์รักทั้งหลายเจคอมครับพี่น้อง โอ้ แสบแสบแสบ อ้าวนะครับสำหรับคลิปนี้นะผู้ใดมักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
นะครับกดติดตามให้เกษตรเมืองศรี Channel นำนะครับพี่น้อง ผู้ใดต้องการให้เกษตรเมืองศรีถ่ายคลิปแบบใดนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเว้าสู่กันฟังได้นะครับ เดี๋ยวเกษตรเมืองศรีสิจัดให้เลยครับพี่น้อง นะผู้ใดมีสถานที่ ในศรีสะเกษนะครับให้เกษตรเมืองศรีไปถ่ายนะครับ ก็ติดต่อเขามาได้นะครับเกษตรเมืองศรีสิไปฮอนบองฮอนวันพี่น้องเลย เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อน นะครับ
โอ้แสบหลายครับแสบหลาย
อืมเอาสวัสดีครับพี่น้องครับ
ดีครับ